เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตห้านราธิวาส ประกอบด้วยอำเภอบาเจาะอำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตอภิปรายรายงานการปฏิบัติงานของกสทช.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่จะลงในรายละเอียด ผมอาจจะมีความเห็นต่างและก็ อาจจะแสดงความเห็น เกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมาย ให้ท่านประธาน ทราบผ่านไปยังผู้มาชี้แจงของกสทช.อยู่สักเล็กน้อยครับ ข้อกฎหมายที่ผมอยากแสดงความเห็นก็คือ รายงานที่กสทช.มาแสดงต่อสภาของเราในวันนี้นี่นะครับ อยู่ภายใต้พรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าไปดูข้อกฎหมายข้อนี้การชี้แจงต่อสภา มันเป็นหลักการที่อยู่ในหมวดที่เจ็ด ก็คือความสัมพันธ์กับรัฐบาลและรัฐสภา นั่นก็คือกสทช.มีหน้าที่ที่ต้องมาชี้แจงต่อสภา ส่วนหลักการชี้แจงการทำรายงาน ในพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ของเล่มที่กสทช.มาเสนอต่อสภานี้นะครับ วิธีการทำรายงานก็คือจะอยู่ในมาตรา เจ็ดสิบหก จะมีรายละเอียดว่าต้องทำยังไงบ้าง แต่ประเด็นที่น่าสนใจ ที่ผมอยากเรียนต่อท่านประธานสภาก็คือว่า พอเราลงรายละเอียดดูในมาตรา เจ็ดสิบหก แล้วนี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าการดำเนินการที่เราพูดกันมาเกือบครึ่งวันนี้นะครับ มันจะเป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบหก หรือไม่อย่างไร เพราะอะไรครับ เพราะการรายงานของกสทช.นี่นะครับการจัดทำรายงาน ก็ต้องจัดทำรายงานปฏิบัติงานประจำปี ขอใช้คำว่าประจำปี นะครับและก็ต้องเสนอต่อรัฐสภาภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับแต่วันสิ้นปีบัญชี นะครับ แล้วก็มันยังมีระบุอีกนะครับว่ารายงานการปฏิบัติงานนี่นะครับสิ่งที่ต้องดำเนินการนี่นะครับ มันมีทั้งหมดแปดอนุแปดวงเล็บ สำคัญที่สุดในวงเล็บที่สองนี่นะครับ แผนงานโครงการแผนงานงบประมาณ ที่จะต้องรายงานก็คือสำหรับปีถัดไป เรากำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำว่าแผนงานระยะเวลาปีถัดไปนั่นหมายความว่าระยะเวลาแผนงานของกสทช.ที่ต้องดำเนินการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่รายงานที่เราพูดถึงก็คือมันตั้งแต่ปีนู้นแหละครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพอแผนงานที่ต้องปฏิบัติงานปีถัดไปที่ท่านกล่าวในรายงานก็คือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่าท่านดำเนินการไปหมดแล้วแต่สภายังไม่ทราบ จริงๆวันนี้ท่านต้องรายงานแผนการปฏิบัติงานของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบหก ของพรบองค์กรความถี่ ครับท่านประธานครับผมก็เลยไม่ทราบว่า มันเป็นเพราะเหตุผลกลใด ที่สภาของเราไม่รู้เลยว่า ปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับที่จะมีการตั้งงบประมาณเนี่ยท่านมีแผนงานยังไง เรารู้ปีหกหกคือแผนงานปีหกหกซึ่งท่านปฏิบัติงานไปแล้วปีหกหก เหตุผลเหล่านี้ผมก็เลยอยากให้ชี้แจงว่าเพราะเหตุผลใด มันเป็นเรื่องของสภาเราหรือเป็นเรื่องที่ทางกสทช.รายงานล่าช้า ท่านประธานครับ จะอย่างไรก็ตาม เมื่อทางกสทช.มาชี้แจงแล้วนี่นะครับ ตามอำนาจหน้าที่ของกสทช.นี่ก็คือหนึ่งในนั้น ก็คือเป็นเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียน ผมก็เลยขอถือโอกาสนี้นะครับ ว่าการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาคลื่นความถี่โทรคมนาคม ผมในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายพื้นที่ของผมโดยเฉพาะอำเภอศรีสาครอำเภอรือเสาะอำเภอบาเจาะ อยู่ในโซน C นะครับ อยู่ในโซน C ผมดูการดำเนินกิจการที่ท่านรายงานของปีหกห้านะครับ การดำเนินการขยาย ตั้ง ยู เอส อะไรนะครับเขาเรียกว่า ยู เอส โอ เน็ต เนี่ย ท่านบอกว่าท่านดำเนินการร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ รับเรื่องร้องเรียนดำเนินการไปร้อยเปอร์เซ็นต์ หมู่บ้านทั้งหมดในประเทศนี้มี เจ็ดหมื่น กว่าหมู่บ้าน ที่ท่านดำเนินการไปแล้วในปีหกห้าหมื่นกว่าหมู่บ้าน ผมก็เลยอยากเรียนถามท่านว่า ในขณะนี้ในปีหกเจ็ด ปีนี้ปีหกหก มันยังมีหมู่บ้านอีกกี่หมื่นหมู่บ้านที่ท่านยังไม่ดำเนินการ ผมเห็นด้วยกับโครงการนี้ครับ แล้วก็ในปีหกเจ็ดท่านคิดว่าท่านจะดำเนินการติดตั้งศูนย์ ยู เอส โอ เน็ต ในโซน C นะครับอีกกี่หมื่นหมู่บ้านกว่าจะครบ เจ็ดหมื่นห้าพัน หมู่บ้านของประเทศนี้ ประเด็นต่อมานะครับเป็นเรื่องร้องเรียนที่ผมลงพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ชายขอบที่อยู่ตามภูเขาในเขตพื้นที่ผมอำเภอศรีสาครอำเภอรือเสาะ ตามเทือกเขาบูโด สัญญาณ Wi-Fi ที่มีการติดตั้งมันมีระยะที่รับสัญญาณเพียงไม่กี่เมตรไม่กี่ร้อยเมตรไม่กี่สิบเมตร ถ้าเลยไปกว่านั้นก็ไม่สามารถใช้สัญญาณ Wi-Fi ได้ หลายพื้นที่ที่ผมลงพื้นที่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี ยังไม่มีเยอะมากนะครับในพื้นที่ท่านลองไปตรวจสอบดูในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในนราธิวาสอำเภอศรีสาครอำเภอรือเสาะ ปัญหามันมีครับ ตอนนี้ลูกหลานไปเรียนหนังสือ ที่กรุงเทพ พ่อแม่ก็ทำสวนทำไร่ ช่วงนี้ต้องไปขึ้นทำสวนทุเรียน ลูกหลานเวลาพ่อแม่ขึ้นไปที่ สวน จะติดต่อพ่อติดต่อแม่ไม่ได้ หรือพ่อแม่มีเรื่อง ที่จะปรึกษาหารือกับลูกหรือแจ้งข่าวให้ทราบว่ามีใครไม่สบายบ้าง ต้องกลับมาที่บ้านเพื่อสัญญาณ Wi-Fi อย่างเดียว ผมก็เลยอยากเรียนถามทางกสทช.ให้ช่วยชี้แจงครับว่า ท่านมีแผน ประสานงานกับ บริษัทเอกชนที่ใช้ศูนย์บริการขออนุญาตครับท่านประธานครับขออีกสองหนึ่งนาทีครับ ท่านมีแผนที่จะประสานงานกับ การใช้เสาสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ที่ยังไม่มีเสาสัญญาณโทรศัพท์คลื่นความถี่โทรศัพท์เนี่ยอย่างไรบ้าง เพราะมันจำเป็นจริงๆในพื้นที่นราธิวาสแถบเทือกเขานี่นะครับ หลายหมู่บ้านยังใช้โทรศัพท์ ติดต่อลูกหลานที่มาเรียนที่ต่างจังหวัดไม่ได้ ต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi อย่างเดียว เวลาพ่อแม่ขึ้นไปทำสวนลูกจะติดต่อก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ไปทำสวนก็โทรติดต่อไม่ได้โทรไม่ติด บางครั้งมีเรื่องด่วนก็ยังทำไม่ได้ ผมก็เลยอยากเรียนถามท่านที่มาชี้แจงว่า ตามบทบาทหน้าที่ของท่านผมร้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับ ท่านมีโครงการเป้าหมายในการนโยบายในการแก้ไขปัญหา เสาสัญญาณคลื่นความถี่โทรศัพท์ อย่างไรบ้าง ท่านจะไปประสานในเรื่องของกับ เอ เอส หรือ True หรือ ดี แท็ก ให้หัน cell site ให้มีความถี่มากขึ้นหรือไม่อย่างไรนี่คือปัญหาที่ผมอยากเรียนถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนท่านถึงท่านประธานผ่านไปยังผู้มาชี้แจงของกสทช.ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เนื่องจากมี